หก ฝออาฝาพอ อุภุฝาภุ
เอาใหม่
ฝออาฝา
ผอ
ผออุภุฝาผุ สออาสาทออุทุสาธุ จออุสุรอลาจุลา สออูสูขอ
สระค่ะ
สออุสุขอขา
<laughs>
สออุสุขออาขาสุขาดอ
กินอะไรมา อันนี้สุขา อันนี้สุอะไร
ดอ สอ อุสุรอลาตุลาดออูดูญออูนูดูนูดออูดูบออูปูดูปูลออูลูหออูหูลูหู ลออูลู ญออูนูลูนู ลออูลูบออูปูลูปู บออูบูดออูดูบูดู บออูปูนอนาปูนา หออูหูกอกาหูกาบอ บออูบูชอซาบูซา ถออูถูขออาขาถูขา พอ พอ อูภู ขอ อาผาภูผา คออุคูนออานาคูนาตออาสาคออูคูสาคู มออะมะลออะละมาละ กออากะทอ อะทะกะทะ กออะกะ บออะบะกะบะ น้ำลาย
<chuckles> อ่านแล้วน้ำลายยืดเลยเหรออ่ะ
อะไรอีกอะ
นี้ค่ะ
กออะกะบออะบะกะบะ บออะปะทออะทะปะทะ ปะทะคืออะไร ปะทะเหรอ
อืม
แปะมือละ
อืม
ปะทะก็คือแปะมือ
อืม
ตออะตะบออูปูตะปู
คำนี้ค่ะคำนี้ค่ะลูก
เพราะว่าอะไร
คำนี้แถวนี้ค่ะ
กออากา ลออาลากะลากออากะทออิทิกะทิ กออากะ บออิปิกะปิ มออะมะ ลอ อิ ลอลออิลิทอชะทออะทะ นออีนีทะนี กออะกะชออุทุกะทุ ทออะทะลออุรุทะรุ ตออะตะบออูบูตะบู วอ อาวาลออา ลออะละวาละ ตออาสาลออา อะละสาละ หอ อิหิมออะมะหิมะ ออุ อุ ออกไป
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ดู เลยงานไม่ได้แล้ว
อ่ะอ่านออุอุ
ออูอู
บอ
วออะวะอุวะ
อ่ะบรรทัดสุดท้ายแล้วลูก ทอ
ทออุทุดออะละทุละ พออุโอ พออะบะอุบะ นออานา
รอ
ลอ อิลิกออากานาลิกา ออาอา ตออีตีกออากาอาติกา ออีอีกออากาอ อูอู
ดอดอ
ดออี